สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้กับผมพามาชมนะฮะ การขึ้นบ้านสองชั้นนะครับผมนะ นะชั้นบนเป็นชั้นเป็นพื้นไม้ครับผมเป็นไม้นะชั้นล่างเป็นเสาปูนนะครับผมนะเสาปูนสำเร็จรูปนะครับ นะ นี่ครับผมนะการเทเลนนะครับผมนะ ขุดหลุม ลึก ประมาณห้าสิบเซนนะครับผมแล้วก็เทเลนขึ้นมาประมาณยี่สิบเซนนะครับความกว้างเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบนะครับผมนะ นะครับผม นะดูทุกหลุมนะครับ ความกว้างเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบนะ นี่ครับผมนะ ครับผมกว้างเจ็ดสิบคูณเจ็ดเพื่อรับน้ำหนักชั้นสองนะครับผมนะ ใช้เสายาว สามเมตรนะครับผมหน้าคูณห้าคูณห้าครับผมนะ นะครับผม นะ นี่ครับผมนะ เนี่ย ครับขุดลึกประมาณ ห้าสิบเซนครับเทความหนาประมาณยี่สิบเซนนะครับผมนะ เลนเทเลนหนาหน่อยครับเพราะว่า ต้องรับน้ำหนักนะครับผมนะเทเลนหนาครับผมนะยี่สิบเซนนะครับผมนะ ครับผม นะ กว้างเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบนะครับผมนะ
อ้าวนี่รับพักแต่รับตู้มา
เดี๋ยวผมนะ กว้างเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบนะครับผมนะทุกหลุมนะครับทั้งหมดมีประมาณหกหลุมนะครับ หกหลุม นะ
อันนั้นบ้าน น้องน้องน้องเคย